สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น มื้อแรกหลังจากศัลยกรรมอยากกิน ตำบักหุ่ง ใส่น้ำปลาอันนี้เป็นขนมจีนของ KPP นะคะ อันนี้น้ำนัว3ห่อ100 บาท อบแห้ง4ห่อ101จะเส้นเล็กเหนียวนุ่มอร่อยนะคะ อันนี้เป็นความรักจากแม่ ที่เอามาให้เอามาจากวัดนะคะ ความรักจากแม่ อันนี้เป็นขนมปั้น10ไม่ใช่สิ ขนมผูกรักของพี่โอกินแซ่บแฮ่นะคะ เหลือซ้ำนี้ เสียงใครอะ อย่าเพิ่งมาลูก มานั่งกินอันนี้อะ
ส่งอย่างแพท
อันนี้ใส่ พริกจากเม็ดโบ
พริก1 เม็ด
พริก1 เม็ด เอาที่เพิ่นสบายใจสบายใจเนาะ อันนี้เป็นกล้วยนะคะ กล้วยฝาก
เอ
เอวา เอวา
ว่าไอ
มาเด้อจ้า กินพริกครั้งแรก เกิด
มาอย่าดื้อนะเนมาพี่เมธพากลับนะ
เอาน้ำปลาไม่ได้เดเกต ถามว่ายำได้หรือยัง ยังนะคะ ขนมจีนนี่ยำได้ อันนี้กลืนเอา แต่ว่าเราอยากไง อันนี้ได้กินอย่างไรก็คืออม ฝากให้กับเนื้อด้วยนะ วันนี้มาอากาศไว้ให้พ่อแม่ มันนี่บ่ใส่เงิน มันบ่ใส่เงินหรอก ก็จะกินยัง นอกจากปลา กินบ่ปลาเนี่ย
แล้วแต่เจ้า
อันนี้ก็ยำไม่ได้ เอ้ยมือไหนท็อปเราไป แมคโครแหละ
จักแล้ว
ผักแล้วซุปบาดอลลี่ ตั้งแต่มายังไม่ได้เข้าเมืองเลยจ้ะ กินเส้นหลายๆเด้อ ยำยังบ่ขาดจ้ะ มึงเนี่ย มีคนถามว่ามันเป็นไปได้เหรอที่จะเคี้ยวไม่ขาด ก็เบิ่งเอาจ้ะบ่ฮู้ว่าสิเว้าไปเพื่อหยังเนาะ ฮะ แต่ว่า ไม่มาขาดอ่ะ เอาหนึ่งเดี๋ยวขาดกล้วยขาด มันต้องถ่ายเข้าที่เนาะเพราะมันเป็นการผ่าตัดใหญ่เนาะเกเนาะ อันนี้มันเป็นเส้นของน้ำนัวใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอบแห้งมันจะเยอะกว่านี้เนาะ กินบ่หมดออกจ้ะอันนี้คือพอดีพอดีกินแซ่บ คิดยากเนาะแต่ถ้าสมมติว่าสับน้อยๆเนี่ยกลืนได้อยู่เนาะเกดเนาะคือมะม่วงเนาะเกดเนาะแต่อันนี้คือแบบ บ่ได้จ้ะแค่น้ำปลาบ่เกด แต่ละมื้อนะไอ้สิกินได้ตอนนี้เป็นปลาก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน ข้าวสวยข้าวเหนียวยังกัดบ่ขาดเลยจ้ะ แล้วก็ ถ้าเป็นพวก ก๋วยเตี๋ยวไก่มันตุ๋นนานก็กินได้ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันตุ๋นนานก็กินได้ หมูกระทะก็กินได้จะกินเป็นปูอัดนะคะ นี่นะคะ เมื่อวานเนี่ยไอ้เคยเขาบอกว่าเจ้าสิไปเฮ็ดหยังเจ้างานอยู่แล้วทรมานเจ้าของนะเป็นห่วง กินหยังก็บ่ได้เบิ่งเขาเจ้ากินก็ได้แต่กลืนน้ำลายเอา เมื่อเช้านี้แม่ก็เอาดอกกระเจียวมาให้น้ำ แต่ก็กัดบ่ได้เดี๋ยวเสียไปให้แอน เมื่อวานก็กินเป็นปลาดอลลี่ที่เขาเจ้าเอาใส่ใน หมูกระทะเมื่อก่อนก็สั่ง ปลากับภูเก ก่อนเพิ่นก็กินหนึ่งปลาปลานี่กินได้เกือบทุกอันเลยมันไม่ค่อยแข็งนอกจากปลากระไทยเมื่อนั้นน้องเกดเอามาให้ ก้างคาคอพี่น้องจ๋าเกือบ ได้ไปอาบปากให้คุณหมอ ออกให้ สำหรับคนที่เพิ่นบอกว่า อยากเห็นน้องอายกินโชว์อร่อยจังนั้นจังนี้ก็พูดแหละจ้ะ อีกงานอยู่จ้ะ กินไปว่าไปได้อยู่ แต่สักกินอะโซ่แต่ก่อนอะนี่พี่น้องเห็นบ่ เมื่อวานเนี่ยไอ้ลงกินกุ้งเนาะเกดเนาะ2 ตัว สรุปคือปลาทะเลน่ะบ่แพ้แต่กุ้ง กินแล้วบวมพี่น้อง แซ่บดี ลายก็บ่หมดจ้ะ หลังจากนี้ก็เบิ่งท่าทางแล้วสิเป็นการที่แบบว่า บวมน้ำเกลือ หิวตลอด คือไอเกม จุดอึ้งเรากันเดี๋ยวเนาะ
อืม
จากแต่ก่อนจ้อยๆสิคือโอ้ยสิคือกันนั่นแหละจ้ะ เกดเอาไปละลายเอาไปหันเส้นหัน
เจ็ด
ค่อยกินบ่ได้ค่อยขอแค่น้ำมันจะตำน้ำแบบนี้ค่อยกินได้ปะ
ได้นะน้ำตาลนะนะคะยังมี
ต้องใส่น้ำตาลกับอย่างนี้
น้ำตาลปี๊บ
บะ เอามาไปใส่ครับ เอาตามปี
ซื้อมาเห็ดจังขยะฮะ
อ๋อ แซ่บ บ้าน ฮอดขนาดเลย38องศา นะคะ ตอบคอมเมนต์สกอนคนถามว่ามาอยู่นี่ไม่คิดถึงฝรั่งเหรอ ความคิดถึงมันก็ขึ้นหอขึ้นเหมืออยู่แล้วเนาะ ความ ทุลักอีกอย่างหนึ่งจ้ะ เพิ่นก็ยุ่งของเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดเรือจ้ะ ขนาดไอ้โทรไปเพิ่นยังบ่รับเลย ยุ่งไผยุ่งมันพี่น้องจ้ะจากจังไดชีวิตรอบนี้ ถ้าเป็นกงเขาอยู่นำกันเนาะ เขาอยู่นำกันเนาะ
บ่ได้เฮาบ่ได้เป็นกงน้ำไผเด้อ เป็นผู้เดียวเจ้าเด้อ งามปานนี้ไผสิเป็นกง
บางดวงเขาว่าอย่างนะ
เขาบอกว่าบั้นปลายชีวิตจะไปบวชจะต้องไปบวชชี
มัน อะไรได้
น่ะงามปานนี้
คอยสิแหวกดวงได้เนาะ งามบันนี่
เป็นพระเลย
ปีหน้ากลับไปอีกคนหนึ่งเด้อจ้ะเพิ่นสิไปกรุงเทพแล้วก็สิเหลือแต่น้องโบบัดนี้น้องปูไปแล้วน้องเกดไปแล้ว เหลือน้องโบ อีกบ่จักปีน้องโบก็ไปแล้ว อยู่ผู้เดียวบัดนี้เจ็ดเลี้ยงไผต่อบ่ได้แพ้ถั่วจะยำบ่ได้ กินได้เพราะมันละลาย แรกๆไอ้ว่าซีเฮ็ดเป็น น้ำฟักทองกินเลยดีกว่า เต็มๆ แซ่บ แม่เอามาจากวัดนะคะเพิ่นกินเนื้อปลาเด้อจะสิกินตัวละลาย อันนี้ก็แซ่บจะขอบคุณคุณแม่นะคะ กลับมาทักทายเป็นคลิปกินคลิปแรก มากินโชว์อาจจะไม่อร่อยเหมือนเดิมแต่ก็มาทักทายนะคะผู้ใดสนใจขนมจีนอบแห้ง4ห่อ100 บาทข้าวส่ง50 บาทขนมจีนน้ำนัว3ห่อ100 บาทน้ำกะปิไม่ได้ผลิตแล้วนะคะเพราะอะไรตีตลาดบ่แตกค่ะก็เลยเลิกผลิตนะคะตอนนี้ก็มีแค่ขนมจีนอบแห้งกับ ขนมจีนน้ำนัวเนาะน้ำปลาร้าก็ยังมีนะคะครีมก็ยังขายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทักมาได้ที่ LINE 12345KPP ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆเดี๋ยวจากขอบคุณทุกกำลังใจที่มีไอกับป้าเสมอมาขอบคุณค่ะบ๊ายบายบิซูบิซู